สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Horror Forest 3 กับ EP ที่ 25 เดี๋ยวเราไปลุยซอมบี้กัน ไม่ได้เล่นนานเลย มา ก่อนที่จะลุยซอมบี้เราต้องทำภารกิจวันก่อน Headshot ไหนอ่ะ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน ยืนบังยืนบัง อัปเดต <coughs> ไม่ใช่อัปเดตว่ะ อัปเกรดอาวุธอัปเดตสลากู นี่ใส่หมดเลย damage เพิ่มไป 4,000 กว่า ใช้โบนัสเหลืออีกอย่างนึง เดี๋ยวไปตรงนั้นดีกว่า ไปตรงเวลซอมบี้40 กว่า เอาติดต้นไม้ งั้นเดี๋ยวผมขอวาร์ปไปตรง ซอมบี้เลเวลสูงๆเลยนะครับ มาถึงแล้วเดี๋ยว กดใช้โบนัสก่อน ภารกิจผ่าน เหลืออีกแค่ข้อสุดท้าย ตีซอมบี้รอเลย มาจากไหนไว้ตัวนึง ทีนี้เห็นแค่ตัวเดียว โอ้โหคนนู้นวิ่งตามมาแต่นู่นเลยนะ สู้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวตาย ฟัน ฟัน อุ้ยอุ้ย วิ่งวิ่งดิ โอ้โหกว่าจะวิ่ง กับแตก แตกแน่มาแล้ว แตกแน่นอน ขอตัวหนึ่งก่อนเลือดยังไม่ดี มา ฟัน ตัวนี้ก็เข้ามาดี เก็บของก่อน มาสองเลย ซอมบี้ไปไหนหมด ซอมบี้ไปไหนหมดครับ เข้ามาดี ฟันฟัน นี่ไง ฟัน ฟันยืนนิ่งเหรอ ยืนนิ่งก็ตายสิ เอ้า อะไรวะน่ะ หลบแล้วยังตบโดนอีก โอ้โห เก่งเกิน รอเลียดรีแป๊บหนึ่ง ฟันฟัน ตัวนี้อีก ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ใครจะตายก่อนกัน นี่ยังไง ยังไงจะเข้ามาไหม ฟันฟัน ไปไหนมา ผีตบแรงชะมัดเลย ตบ 2-3 ทีเกือบตายนะ ดูนะ อันนี้ค่ะผมอัพเลือดมาเยอะนะเนี่ย มาจะเดินไปไหนล่ะ เข้ามาดิ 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 ตัวไหนอีก ตัวนี้เหรอ อ๋อ ฟัน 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 โอ้วันนี้ดอกของเยอะว่ะ นี่ยืนนิ่งอ่ะ โอ้พอเข้ามาทีเข้ามา3เลยนะ นี่ใครจะตายก่อนกัน ใครจะตายก่อนกัน มาดิวะ มา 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 มาฟัน ฟัน ฟัน นี่ไงตายไปดิ เออ เออ นี่ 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 ไม่เห็น อ้าว ไม่เห็นของคนอัพโบนัสเลย อยากได้คูณเวล มันจะได้ขึ้นเยอะๆหน่อย โอ้ 49 อย่างเยอะ ตัวนี้ก่อน มีตัวเดียว ฟัน นี่ ตัวเดียวยังตบแรงโคตร นี่ อยู่คนเดียวก็เสร็จนี่ ฟัน นี่ อันนี้ก็อยู่คนเดียว นี่ ฟัน ฟัน ตบโคตรเร็ว นี่ เดี๋ยวขอรับโบนัสก่อน โบนัส กดรับไปเลย มีเพชรแค่อันเดียว คือดีนะได้ข้างล่าง2เรียบร้อย มา ลุยกันต่อดู ฟัน ฟัน มาดิ ก็เข้ามาดิ นี่ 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 รอเลือดรีก่อน มา เข้ามา จะเดินไปไหนล่ะ อยู่ข้างหลังนี่ฟันนี่ ดาบไปกินซะ โบนัสมา โอ้อะไรวะคูณตังละ กดข้ามไปเลย อยากได้คูณเวลคูณตังมาอีกละ มา เข้ามานี่ ตัวนี้ก็มา ฟันฟันฟัน ดาบไปกินซะ ซอมบี้หน้าโง่ เดี๋ยว เลือดก็ขึ้นช้าช้า มานี่ ซ้ายฟันฟัน ตรงนี้อยู่กัน3ตัวเลย มาเข้ามา ขอตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ก่อนตัวหนึ่ง สองเข้ามาสอง ฟันฟันโอ้โห ตัวโคตรแรง ไหนมานะ เอานี่โอ้เกือบแตก อีกเม็ดเดียว เดี๋ยว เลือดรีแป๊บหนึ่ง โอ้โหแต่ถ้ามัน แจกโบนัสเป็นคูณเลเวลนี่เวลผมแตกนะเนี่ย นิดเดียวเอง เข้ามาดี เข้ามาฟันฟันนี่ กินซะ นี่นี่แน่ ลูกซองยังไม่แรงเท่าไหร่น่าจะยิงยังไม่เข้า พวกนี้มันเวล40กว่า เอาละครับทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย